ปัญหาอยากมีผัวเป็นประเด็นที่อยู่คู่สังคมไทยมาอย่างช้านาน และไม่ว่าจะพยายามเสาะหาวิธีแก้ไขปัญหาอย่างไร แต่ก็ดูเหมือนว่าทุกๆ 0.001 วินาที ประชากรคนอยากมีผัวก็จะเพิ่มขึ้นอย่างน้อย 1 คน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DictionaLove พจนานุกรมสำหรับคนมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ และดิฉันตอนยอนตาตอนยอน Sexual Sexy and Relationship Expert ค่ะ กว่า 99% ของ status ใน Facebook ช่วงสิ้นปี หลายคนมักจะมี New Year Resolution ว่าอยากมีผัวใช่ไหมล่ะคะ แต่ในยุคทุนนิยมแบบนี้ ข้าวยากหมากแพง แกงบางร้านยังขายไม่ได้เลย แล้วจะนับภาษาอะไรกับคนเราล่ะคะ เรื่องแบบนี้มันต้องมี Marketing Plan และหลักการ Marketing ที่ง่ายที่สุดที่เป็นกุญแจสู่ความสำเร็จของนักธุรกิจมานักต่อนัก นั่นก็คือหลัก 4P วันนี้ฉันจะลองเอาหลัก 4P มาประยุกต์กับการหาผัว เพื่อจะทำให้ปีนี้เธอปิดดีลได้ง่ายขึ้น 1. Product ผลิตภัณฑ์เดียวที่อยู่ในตลาดการหาผัว นั่นก็คือตัวเราเอง เราลองสำรวจดูซิว่า material ที่มีในตัวเราเนี่ยอะไรคือจุดเด่น อย่าด้อยค่าตัวเอง ให้เธอจำไว้ว่าตลาดของคนโสดกว้างพอที่จะรับ Product ทุกรูปแบบ อย่างเธอไม่มั่นใจในรูปร่างหน้าตาตัวเองใช่ไหม แต่เธอผมสวย เธอก็หมักผมไปเลยทั้งวัน ชูจุดเด่นว่าเราเนี่ยผมสวย หนังศีรษะแข็งแรง ผู้ชายสามารถดึงเลยได้ทั้งวันสะบัดต่อไม่หล่อแล้วนะ เริ่มเหรอ หรือถ้าไม่มั่นใจใน physical ส่วนไหนเลย ก็มาอัปเดตคอนเทนต์ให้ปังแทนก็ได้ พยายามอัปเดตเทรนด์สังคมใหม่ๆ ศัพท์ใหม่ๆ จาก Basic Gay Vocabulary หรือคอนเทนต์จากเพจ
Basic gay vocabulary.
Trasher Bangkok หรือ YouTube TRASHERTV อย่างเช่นรายการนี้สนุกแล้วก็มีสาระสุดๆเลย แค่นี้ Product ของเราก็ปังพร้อม launch แล้วอ๋อและที่สำคัญที่สุด ไม่ว่าเราจะพัฒนา Product ไปในทิศทางไหน เธออย่าลืมรัก Product ของเธอให้มากๆนะจ๊ะ 2. Price ถึงจะโสดมากี่ปีก็ต้องทำตัวเองให้มีค่านะรู้ไหม เพราะกว่าเธอจะมาถึงจุดนี้เนี่ยก็เสียเงินไปไม่ใช่น้อยๆ ไหนจะค่าโบท็อกค่า member ฟิตเนส ค่าทำ ad ไปถ่ายรูปตามคาเฟ่ต่างๆอีก ก็เงินทั้งนั้น เลือก target หน่อยเล่นตัวนิดนึง ไม่ใช่ว่าใครผ่านไปผ่านมาก็สามารถ choose เธอได้หมด อย่ากด value ตัวเองเพราะต้องการทำยอดแข่งกับเพื่อน เพราะในท้ายที่สุดบั้นปลายชีวิตก็จะมีแค่หนึ่งคนที่อยู่กับเธอ 3. Place and Platform สมัยนี้เนี่ยต้องบุกตลาดออนไลน์นะคะ โหลดมาเลย Grindr Hornet Tinder CMB ของพวกนี้เนี่ยเล่นได้ไม่ต้องอายไม่ต้องไปล้อกัน ยิ่งมีแพลตฟอร์มเยอะคนก็เข้าถึง product ของเราได้เยอะมากยิ่งขึ้น จะให้ไปรอบังเอิญล้มจูบกันเนี่ยมันเก่าไปแล้ว สมัยนี้ใครเขาจะไป walk in ซื้อของหน้าร้าน ใช่ไหม จิมลงไปเอาของหน่อยจ้า พัสดุมาส่ง 4. โปรโมชั่น มีกิจกรรมกระตุ้นการขายบ้าง เช่น เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ทุกซีซั่นสร้างความตื่นเต้นให้กับผู้บริโภค แอปพลิเคชันไหนที่เขามีให้ Verify เนี่ยก็ทำด้วย เวลาเห็นติ๊กสีฟ้าเนี่ยมันก็จะดูมีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น แล้วก็อย่าลืมลง activity ด้านอื่นบ้าง รู้นะคะว่าอยากมีผัว แต่การ hard sell เนี่ยก็อาจจะทำให้ผู้บริโภคเบื่อได้ ลองลงคลิปทำอาหารคลิปเล่นกับหมากับแมวดู น่ารักจะตาย หรืออีกอย่างที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป นั่นก็คือการตอบคำถามใน Story IG อันนี้เนี่ยปังมาก เหมือนเธอได้แสดง attitude ออกมาให้คนอื่นเห็นแบบฟรีๆ แบบตอบคำถามนางงามเลย ถ้าไม่มีใครถามเนี่ยก็พิมพ์ถามตัวเองไปเลย มันไม่ขึ้นชื่อไม่มีใครรู้หรอก
ระหว่างทะเลกับภูเขา Tonyon ชอบอะไรมากกว่าครับ
สุดท้ายนี้ก่อนวางแผน Marketing อย่าลืมเช็คกับตัวเองก่อนนะคะ ว่าพร้อมมีผัวแล้วจริง ๆ หรือเปล่า ไม่ใช่ว่าพอมีใครเข้ามาก็ดองแชทไว้จนบูด ความสัมพันธ์เริ่มจากการพูดคุยนะคะ ไม่ใช่การดูดวง ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe TRASHERTV ด้วยนะคะ และพบกันใหม่กับดิฉัน ตอนยอนตาตอนยอน Sexual and Sexy and Relationship Expert กับ DictionaLove ได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ